สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะคะ ที่เบลได้นำเอาเรื่องราวแล้วก็ธรรมะดีๆของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงมาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟังนะคะ สำหรับหลายๆท่านเนี่ยที่ไม่มีเวลาที่บอกมานั่งอ่านหนังสือ ก็เปิดคลิปนี้ของเบลเนี่ยฟังไปเพลินๆ ให้เปรียบเสมือนกับว่าเบลนั่งอ่านอยู่ข้างๆเลยนะคะ สำหรับในเรื่องราวของวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่ธรรมปฏิบัติเล่มที่ สี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะคะ เรื่องที่เบลจะเอามาอ่านให้ฟังกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการเจริญกรรมฐานต้องมีคติแน่นอน ซึ่งการเจริญพระกรรมฐานเนี่ยนะคะ ก็เอ่อต้องหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่ามีความตั้งใจแล้วก็มีอิทธิบาทสี่เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยทำหรือปฏิบัติได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นผลสำเร็จได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและวิธีการขั้นตอนที่ทำวิธีที่ถูกต้องคืออะไร เดี๋ยวเบลจะมาอ่านให้ฟังกันนะคะ การเจริญกรรมฐานต้องมีคติแน่นอน สำหรับการเจริญพระกรรมฐานในวงเล็บ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เมื่อคืนอธิบายยากไปหน่อยมั้ง ยากไหม คนอธิบายนะไม่ยาก คนจำนะสิ แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดา การเจริญพระกรรมฐานถ้าหากว่าขาดอิทธิบาทสี่ไม่มีผลแน่นอน ขอญาติโยมพุทธบริษัททราบต้นของกรรมฐานไว้ด้วยก็ดี คือผลที่จะสำเร็จได้ต้องอาศัยอิทธิบาทสี่ คือ หนึ่ง ฉันทะมีความพอใจ พอใจว่าเราต้องเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณ สอง วิริยะ งานทุกอย่างต้องมีอุปสรรค ก็ต้องมีความเพียรต่อสู้ สาม จิตตะ จิตจดจ่อในงานนั้น แล้วก็ สี่ วิมังสา ใช้ปัญญาใคร่ครวญว่าที่เราทำนี่มันถูกหรือไม่ถูก ถ้าไม่ถูกอารมณ์อึดอัดเกิดขึ้น แสดงว่าไม่ถูกต้อง ผ่อนอารมณ์เสียก่อน ตอนระงับก่อนทำสมาธิ สำหรับวันนี้จะขอพูดเริ่มต้น จำต้นได้ไหม ตอนต้นก็เผื่อญาติโยมพุทธบริษัทถ้าใหม่จริงๆ จะไม่ทราบ อาการเริ่มต้นจริงๆ ขอทุกคนจงอย่าสนใจในนิวรณ์ห้า อันดับแรกเรารู้จักนิวรณ์ห้ากันเสียก่อน นิวรณ์ห้าประการนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง นั่นก็หมายความว่านิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งสิงใจ เวลานั้นสมาธิไม่เกิด นิวรณ์ห้าประการก็คือ หนึ่ง จิตมีความต้องการในรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศ สอง ความไม่พอใจ สาม ความง่วงนอน สี่ จิตฟุ้งซ่านเกินไป ลืมภาวนา หรือลืมลมหายใจเข้าออก ห้า สงสัยในผลของการปฏิบัติ ถ้าทั้งห้าอย่างมีในอารมณ์ของบรรดาท่านพุทธบริษัท ในขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดี หรือพิจารณาก็ดี เวลานั้นสมาธิไม่เกิด เพราะนิวรณ์ขวางอยู่ แต่ว่าวิธีที่จะระงับนิวรณ์ก็ไม่ยากเท่าไหร่ คำว่าไม่ยาก ระงับไว้ประเดี๋ยวเดียวนะ นั่นคือว่าเวลาภาวนาก็ดี พิจารณาก็ดี ไม่สนใจมันเลยทั้งห้าอย่าง เอาใจไปจับเฉพาะลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้าจิตรู้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออก จิตรู้อยู่ว่าหายใจออก ถ้าให้ละเอียดลงไปอีกนิดหนึ่ง หายใจเข้ายาวหรือสั้น ก็รู้ว่ายาวหรือสั้น หายใจออกยาวหรือสั้น ก็รู้ว่าลมหายใจออกยาวหรือสั้น อันนี้ละเอียดหน่อย ถ้าจิตใจยังมีความรู้เข้ารู้ออกของลมหายใจเข้าออก แสดงว่าเวลานั้นจิตเป็นสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งลมหายใจที่เรียกว่าอานาปานุสตินี่มีความสำคัญมาก เพราะจิตจะเป็นฌานหรือไม่เป็นฌานอยู่ที่ลมหายใจ กรรมฐานทั้งหมดมี
สี่สิบกอง
แต่ว่า สามสิบเก้า กอง ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททิ้งลมหายใจเข้าออกจะไม่มีผลในการปฏิบัติเลย เพราะจิตจะไม่มีการทรงตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้รู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เป็นการระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต คำว่าฟุ้งซ่านของจิตนี่ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโปรดทราบ ว่าเราจะเอาชนะมันนานจริงๆนะไม่ได้ เราตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี ตั้งใจรู้คำภาวนาก็ดี สักประเดี๋ยวหนึ่งมันก็เคลื่อนเป็นของธรรมดา ก็จะลืมลมหายใจเข้าออก ลืมคำภาวนา คิดโน่นคิดนี่ไปตามสภาพของจิต แต่ทว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของบุคคลที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ เพราะว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านนี่ ถ้ายังไม่ถึงอรหัตผลเพียงใด จะไม่สามารถระงับมันได้เลย เอาได้แต่เพียงระงับชั่วคราว ถ้าถึงพระอรหันต์เมื่อไร เมื่อนั้นแหละจิตทรงตัว ถ้าทราบเสียอย่างนี้ก็ไม่เป็นเรื่องหนักใจ ถ้าบังเอิญจิตมันซ่านนอกลู่นอกทางไป พอรู้ตัวขึ้นมาก็เริ่มต้นใหม่ อันนี้เป็นของธรรมดาต้องสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ ทีนี้คำภาวนาก็ให้ควบคู่กับลมหายใจเข้าออก ใช้คำภาวนาที่ง่ายที่สุดและสั้นที่สุด ถ้าใช้คำภาวนาว่าพุทโธก็ได้ สัมมาอรหังก็ได้ หรืออะไรก็ได้ทุกอย่าง ถ้าอย่างไหนเราคล่องจงอย่าเปลี่ยน ทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าเจริญกรรมฐานประจำกอง ถ้างานกรรมฐานประจำกองนี่เขาให้ภาวนาเฉพาะกิจเฉพาะอย่าง ต้องเปลี่ยนไปตามเรื่อง ถ้าหากว่าขึ้นต้นตามสายกลาง นี่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน อย่างสุขาวิปัสสโกนี่ใช้คำว่าพุทโธก็ง่ายดี แล้วก็มีอานิสงส์มาก พุทโธเป็นพระนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน เวลาหายใจเข้านึกตามว่าพุทธ เวลาหายใจออกนึกตามว่าโธ ตอนนี้เป็นตอนเบื้องต้นนะ ต้นไหม จบเลย ทั้งต้น ทั้งจบ เพราะคำว่าพุทโธนี่เป็นกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า กรรมฐานทั้ง สี่สิบ กอง ท่านถามว่ากองไหนเจริญแล้วจะเป็นพระอรหันต์ง่ายที่สุดและไวที่สุด ท่านตอบว่าพุทธานุสติกรรมฐาน นี่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทภาวนาว่า นะมะพะทะ นี่ตามแบบเขาบอกว่าเป็นธาตุสี่ แต่ว่าธาตุสี่จริงๆ เขาไม่ได้ภาวนาพิจารณา คือว่าธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ นี่พิจารณา ถ้าเข้ามาพิจารณาเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน นะมะย่อมาจากคำว่านมัสการ พะทะ พุทโธ ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองก็เป็นอันว่านะมะพะทะ ก็คือพุทธานุสติกรรมฐานนั่นเอง เวลาให้ภาวนาว่านะมะพะทะ จึงให้จับพระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน นี่เป็นพุทธานุสติ ก็รวมความว่าคำภาวนาทั้งสองอย่างมีผลเท่ากัน พุทโธก็ดี นะมะพะทะก็ดี เป็นพุทธานุสติกรรมฐานเหมือนกัน ต่อไปจะขอพูดถึงผล ก็เอาง่ายๆนะ ง่ายหน่อยเดียวนะ ก็ขอย้อนตอนเก่า สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มาใหม่จะไม่เข้าใจ การเจริญพระกรรมฐานนี่ พระพุทธเจ้าต้องการอย่างเดียว คือความเป็นพระอริยเจ้า ถ้าไม่หวังความเป็นพระอริยเจ้า เราเจริญกรรมฐานนี่เหนื่อยเปล่า ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า แม้แต่พระโสดาบัน เราก็จะเป็นคนมีคติไม่แน่นอน คำว่ามีคติไม่แน่นอนก็หมายความว่า ตายไปแล้วจะเป็นสัตว์นรกก็ได้ เป็นเปรตก็ได้ เป็นอสุรกายก็ได้ เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ เป็นคน เป็นเทวดา หรือพรหมก็ได้ เอาแน่นอนไม่ได้ ถ้าเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้น คือพระโสดาบัน อย่างนี้มีคติแน่นอน นั่นหมายความว่าถ้าตายจากความเป็นคน อบายภูมิทั้งสี่ คือ นรกก็ดี เปรตก็ดี อสุรกายก็ดี สัตว์เดรัจฉานก็ดี ทั้งหมดนี่เราไม่มีสิทธิ์จะเป็น เสียดายไหม เป็นเจ้าของนรกมาตั้งนาน ไม่เสียดายหรือ สมบัติเก่า รวมความว่าอบายภูมิทั้งสี่เราไม่มีสิทธิ์ไปลง เพราะอะไร เพราะว่าถ้าลงนรกขุมไหนขุมนั้นไฟดับ ลงนรกขุมไหนเครื่องพันธนาการต่างๆ เครื่องลงโทษต่างๆ เช่น หอก ดาบก็ดี ค้อนก็ดี หยุดหมดไม่ทำงาน เพราะเป็นตัวจันไรของนรก เขาเลยไม่เอาลงไป การเป็นพระโสดาบันเป็นอย่างไร เป็นไม่ยาก ตำราท่านบอกไม่ยาก คนพูดก็บอกไม่ยาก อีตอนทำลำบากหน่อย พระโสดาบันตามแบบท่านบอกว่าตัดสังโยชน์สามประการคือ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ สอง วิจิกิจฉา สาม ศีลพตปรามาส คำว่าสักกายทิฏฐิสำหรับพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี มีความรู้สึกเพียงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แต่ว่าพระอนาคามีมีความรู้สึกว่าร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ถ้าพระอรหันต์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ความรู้สึกไม่เท่ากัน ฉะนั้นตอนต้นบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ยึดอารมณ์ของพระโสดาบัน ตื่นเช้าให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แต่ความตายอาจจะเข้ามาถึงเราวันนี้อยู่เสมอ จงอย่าคิดว่าความตายอีกสิบวันจะมาถึง อีกยี่สิบปี สามสิบปีจะมาถึง อย่างนี้ประมาทเกินไป จงคิดว่าวันนี้เราอาจจะตาย ในเมื่อเราคิดว่ามันอาจจะตาย ก็สร้างไว้แต่ความดีเป็นการป้องกันนรก ความดีที่จะสร้างต่อไปก็คือ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ คือหมายความว่าเราไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้า ของพระธรรม ของพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือแน่นอน หลังจากนั้นก็ตั้งกำแพงกันนรก คือรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ตลอดวัน ศีลห้านี่ไม่ต้องรักษามาก รักษาแค่วันเดียวก็พอ พอไหม ตั้งแต่โมงเช้าวันนี้ถึงโมงเช้าพรุ่งนี้ก็พอ วันเดียวพอ รักษาแบบนี้ทุกวัน เอาแค่วันต่อวัน รักษายังไงทีเดียวสองวัน ปัดโธ่ ไม่น่าเลย ลุงแกเอาซะแล้ว ศีลห้านี่ไม่ต้องรักษามาก เอาแค่วันเดียวพอ วันหนึ่งแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง นั่งตาปิบๆ รักษากันยังไง รักษาวันเดียว มีใครเขารักษาศีลสองวัน รักษาแค่วันเดียวกับคืนหนึ่งเท่านั้น เขาไม่รักษามาก ตอนคำพูดโกหก เป็นอันว่าตั้งใจรักษาศีลห้าให้ครบถ้วน สำหรับศีลห้านี่ บรรดาท่านพุทธบริษัท เรามันชินกับการละเมิดศีล บางสิกขาบท คนทุกคนน่ะมีศีลกันทุกคน และบางสิกขาบทบางครั้งอาจจะบกพร่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งของพวกผู้หญิงนี่ ข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ แต่ว่าคำว่ามุสาวาทนี่ต้องเข้าใจนะ มุสาวาทจริงๆ จะมีผลต้องทำลายประโยชน์เขา ถ้าพูดไปเพื่อรักษาประโยชน์ของเราและไม่ทำลายประโยชน์เขา อย่างนี้ไม่ถือว่าผิดศีลข้อสี่ อย่างการขายของ ของราคามันถูก เราก็โกหกราคา ราคา สิบ สตางค์ จะขาย หนึ่ง บาท บอกฉันซื้อมา เก้าสิบเก้า สตางค์ไปโลด ถ้าเราบอกว่าของนี่ราคามันแพง ต้นทุนมันแพง ขายต่ำกว่านี้ไม่ได้ อย่างนี้คำว่าแพงไม่จำกัด ไม่ถือว่าเป็นมุสาวาท หรือว่าถามว่าไปไหนมา เปล่าไปตลาดมาหน่อย อย่างนี้คำศัพท์ภาษาไทยแท้ไม่ถือว่าเป็นมุสาวาท อีกประการหนึ่ง สมมุติว่ามีบุคคลบางคนมายืมเงินทองใช้ไป ต้นไม่ส่ง ดอกก็ไม่ให้ ทวงถามทีไรก็บอกว่าไม่มี อย่างนี้สมเด็จพระชินสีห์บอกว่าเคยตรัสไว้ในเรื่องนางวิสาขาว่า เขาให้เราจงให้ เขาไม่ให้เราจงอย่าให้ เขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้ เขาให้เราจงให้ หมายความว่า เขายืมของไปแล้ว ส่งคืนตามเวลา เราก็ให้เขาเขาไม่ให้เราจงอย่าให้ นั่นหมายความว่า เขายืมไปแล้ว หรือว่ากู้ไปแล้ว ไม่ส่งดอก ไม่ส่งต้น ไม่ส่งคืน อันนี้ทีหลังจงอย่าให้ ใช่ไหม เขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้ อันนี้หมายความถึงขอทาน หรือคนยากจน คนอดอยากหรือสัตว์อดอยาก เขามีความหิวจะตาย เขาไม่ต้องการเราก็ให้ เราต้องการสงเคราะห์ ทีนี้สำหรับคนประเภทนี้ บางทีเขามาขอกู้ มาขอยืมเงินของเรา ความจริงเงินเราไม่มี แต่เงินที่จะให้เขากู้ยืมมันไม่มี ก็ตอบว่าเวลานี้เงินที่จะกู้จะยืมไม่มีแล้ว เราให้ไม่ได้ หรือตอบตรงๆภาษาไทยว่าไม่มีจะให้ยืม พูดง่ายๆอย่างนี้ใช้ได้ อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นมุสาวาท เพราะเป็นการรักษาประโยชน์ของเรา เราไม่ได้ทำลายประโยชน์ และประโยชน์ของเขาก็ไม่เสีย ไม่ใช่เงินของเขาอยู่ที่เรา นี่มันเป็นเงินของเรา เราไม่ให้นี่มันไม่เป็นไร มุสาวาทไม่ขาดนะ หลบได้ใช่ไหม สำหรับผู้ชายข้อสำคัญ ขวดแก้วเจรไน แก้วพระเจ้าจักรพรรดิ คือพระเจ้าจักรพรรดินี่ท่านเก่งมาก เพราะมีจักรแก้ว พระเจ้าจักรพรรดิถ้ารบศึกชนะทุกด้าน เพราะมีความกล้าไม่เกรงกลัวแม้แต่ความตาย พวกผู้ชายก็เหมือนกัน ถ้าเจอแก้วเจรไนเมื่อไหร่ก็ไม่กลัวตายเหมือนกัน นั่นคือแก้วเหล้า เคยดื่มไหม เคยกินเหล้า หรือเหล้าเคยกิน แก้วที่หนึ่ง คนกินเหล้า แก้วที่สอง เรากินเหล้า แก้วที่สาม เหล้ามันกินคน เมาไม่รู้สึกตัว หมดสติสัมปชัญญะ ผู้ชายระมัดระวังข้อนี้เป็นสำคัญ รวมความว่าศีลบางสิกขาบทของเรามีครบถ้วนทรงตัว บางสิกขาบทมันบกพร่อง เราก็ระมัดระวังสิกขาบทที่ทรงตัวแล้วก็ไม่ยอมให้ขาด สิกขาบทที่เคยบกพร่องก็ระมัดระวังไว้ ตั้งใจไว้แต่ตอนเช้า ว่าวันนี้เราจะไม่ยอมละเมิดสิกขาบททั้งห้าประการทั้งหมด แต่ว่าใหม่ๆมันอดเผลอไม่ได้ ถ้าเผลอไปแล้ววันใหม่ตั้งต้นใหม่ ทำให้ชินแบบนี้ ไม่ช้าอารมณ์มันก็ชิน เพราะคำว่าฌานก็คือชิน ตอนดูที่เจตนา การรักษาศีล การระมัดระวังศีล พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้ทรงฌานในศีลานุสติกรรมฐาน คือไม่ต้องนั่งหลับตา อนุสติทั้งหมดนี่ความจริงไม่ต้องนั่งหลับตา ให้คอยระวังเท่านั้นเอง ถ้าขณะใดที่ศีลห้าของบรรดาท่านพุทธบริษัทครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่บกพร่อง ทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าไม่มีเจตนา คือตั้งใจทำโดยเฉพาะแล้วก็ทำสำเร็จผล ถ้าไม่ตั้งใจสมมุติว่าสัตว์เลื้อยคลานอยู่ตัวเล็กๆ เรามองไม่เห็น เหยียบตายกี่แสนตัวอย่างนี้ศีลไม่ขาด หรือว่าบังเอิญเห็นเหมือนกันแต่ยั้งตัวไม่ได้ ก้าวเข้าไปข้างหน้า มันทรงตัวกลับมาไม่ไหว จำเป็นต้องเหยียบอย่างนี้ไม่ตั้งใจให้ตาย อย่างนี้ศีลไม่ขาด หรือว่าเหวี่ยงของไปไม่เห็นสัตว์ บังเอิญไปถูกสัตว์ตาย อย่างนี้ศีลไม่ขาด ตัวอย่างในข้อนี้มีในเรื่องพระจักขุบาล เรื่องของพระจักขุบาลนี่ จักขุบาลท่านเป็นพระอรหันต์พร้อมกับตาบอด คืนนั้นท่านเป็นพระอรหันต์และคืนเดียวกันก็ตาบอดด้วย ต่อมาเมื่อตาบอดก็ต้องมองไม่เห็น ตาบอดแล้วมองอะไรเห็นไหม ตามองไม่เห็น วันหนึ่งท่านเดินจงกรม เวลาฝนตก ฝนตกหนักแมลงเม่าก็ออกมามาก ตาท่านไม่เห็น ท่านก็เหยียบแมลงเม่า ไม่ทราบว่าเท่าไหร่ตายเกลื่อน แมงเม่ามันลงมาแล้วมันไม่บิน ตายไปจำนวนมาก ตอนเช้าพระที่เป็นปุถุชนไปเห็นเข้า ก็มาฟ้ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกพระจักขุบาลฆ่าสัตว์เป็นอาบัติ พระพุทธเจ้าถามว่าฆ่าสัตว์อะไร ความจริงพระพุทธเจ้าท่านทราบ บอกเหยียบแมลงเม่าตายเยอะแยะ พระพุทธเจ้าบอกว่าจักขุบาลรูปของเราตาไม่เห็น เหยียบตายเท่าไหร่ศีลก็ไม่ขาด บาปก็ไม่บาป เห็นไหม จำให้ดีนะ ตอนอารมณ์พระโสดาบัน รวมความว่าศีลทั้งห้าประการนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัทมันจะขาดจริงๆ ก็เพราะอาศัยการตั้งใจทำ ทีนี้เวลาที่เราปฏิบัติเพื่อพระโสดาบัน อย่าลืมว่าพระโสดาบันจริงๆ องค์ของพระโสดาบันจริงๆ เอากันง่ายๆดีกว่า คือคนที่ทรงอารมณ์พระโสดาบันจริงๆ เขาทรงอารมณ์แบบนี้ คือ หนึ่ง เคารพพระพุทธเจ้าจริง สอง เคารพพระธรรมจริง สาม เคารพพระอริยสงฆ์จริง สี่ มีศีลห้าบริสุทธิ์จริง สี่จริง และแถมอีกจริงคือ ห้า จิตต้องการพระนิพพานโดยตรง ไม่หวังในการเกิดเป็นมนุษย์ เทวดา หรือพรหม ต่อไปอีก ต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้พระโสดาบันทรงอารมณ์แค่นี้เอง และการปฏิบัติตัวให้ปฏิบัติในขอบเขตของศีลห้า ถ้าข้อไหนศีลห้าไม่ห้าม ข้อนั้นทำได้ อย่างร้องรำทำเพลงนี่ทำได้ เขาไม่ห้ามนะ ร้องด้วยก็รำด้วย ก็ทำด้วย ก็เพลงด้วย อย่างนี้ทำได้ แต่งตัวด้วย ของหอมก็ดี ลูบไล้เครื่องสำอางก็ดี จะใช้เครื่องประดับก็ตาม อย่างนี้ทำได้ ศีลห้าไม่ได้ห้าม เอากันแค่ศีลห้านะ อย่าให้ถึงศีลแปด รวมความว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี มีแค่ศีลห้า พระสกิทาคามี พระพุทธเจ้าทรงบอกกรรมบถสิบประการ เพราะว่าบรรเทาความโลภ บรรเทาความโกรธ บรรเทาความหลง อันดับแรกขอให้แค่ทรงอารมณ์ของพระโสดาบันก่อน ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้มุ่งทรงอารมณ์ของพระโสดาบัน อารมณ์พระโสดาบันจริงๆก็เห็นจะไม่ยาก ท่านที่นั่งที่นี้ขอรับรองว่าขณะที่นั่งที่นี้ทุกคนเป็นพระโสดาบันหมด ออกมาดูบ้านไปแล้วไม่แน่ใจหรือไงถูกไหม โสดาบันจริงๆคือ หนึ่ง เคารพพระพุทธเจ้า สอง เคารพพระธรรม สาม เคารพพระอริยสงฆ์ สี่ มีศีลห้าบริสุทธิ์ ตอนผู้เข้าถึงไตรสรณคม ถ้าอารมณ์ใจของเรามีศีลห้าบริสุทธิ์จริง เคารพพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์จริง จะถึงขั้นพระโสดาบันหรือไม่ ก็พิจารณาใจของตัวเอง ว่ากำลังใจของเรานี้ต้องการอะไรบ้าง ต้องการมนุษยโลก เทวโลก พรหมโลก หรือว่านิพพาน ถ้าต้องการการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เทวดาก็ดี เป็นพรหมก็ดี อย่างนี้ไม่ใช่พระโสดาบัน เพียงแค่ผู้เข้าถึงไตรสรณคมเท่านั้น เพราะมีศีลห้าบริสุทธิ์ แต่ว่าถ้าจะเป็นพระโสดาบันจริงๆ จะต้องมีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ตอนโคตรภูญาณ อย่างการปฏิบัติพระกรรมฐาน พอเริ่มต้นเข้าสู่โคตรภูญาณของพระโสดาบัน คำว่าโคตรภูญาณนี่จิตอยู่ในระหว่างโลกียะกับโลกุตระ ระหว่างเป็นปุถุชนกับพระโสดาบัน ตามพระบาลีท่านเปรียบเทียบเหมือนกับลำรางเล็กๆ เราจะก้าวจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งโน้น มันไม่กว้าง แต่เท้าขวาเหยียบฝั่งโน้น เท้าซ้ายยังเหยียบอยู่ฝั่งนี้ อย่างนี้เรียกว่าโคตรภู จะถือว่าเป็นคนฝั่งนี้ก็ไม่ได้ ถือว่าเป็นคนฝั่งโน้นก็ไม่ได้ เป็นคนกลางๆใช่ไหม โคตรภูญาณของพระโสดาบันก็เหมือนกัน จิตยังเกาะโลกีบางส่วน บางส่วนจับโลกุตระ คือมีศีลห้าบริสุทธิ์ แล้วก็เคารพพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์แน่นอน จิตต้องการพระนิพพาน แต่ยังไม่มั่นใจเกินไป จิตระหว่างเข้าสู่โคตรภูญาณ ตอนผู้เข้าถึงพระโสดาบัน บรรดาท่านพุทธบริษัทจะสังเกตได้ว่า เวลานั้นอารมณ์ใจต้องการพระนิพพานตรง ความหมายที่ต้องการจะเป็นมนุษย์ก็ดี เทวดาก็ดี พรหมก็ดี ไม่มีสำหรับเราแน่นอน แต่ถ้าว่าจิตถึงพระโสดาบันจริงๆ ตอนนี้อารมณ์ลด ต้องดูอารมณ์ลดนะ การปฏิบัติพระกรรมฐานดูตัวภาวนาไม่ได้ ภาวนานี่ไม่แน่นอน ถ้าร่างกายดี สมาธิทรงตัวดี ถ้าร่างกายไม่ดี สมาธิก็ทรงตัวไม่ดี อันนี้เอาแน่นอนไม่ได้ ต้องดูตัวลด พอเป็นพระโสดาบันจริงๆ อารมณ์แห่งความโลภจะบรรเทาลง ความโลภในที่นี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบ ไม่ใช่ความขยันหมั่นเพียรเป็นความโลภ ความขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินในทางสุจริต พระพุทธเจ้าไม่ทรงเรียกว่าโลภ เรียกว่าสัมมาอาชีวะ คำว่าโลภในที่นี้ก็หมายถึงว่าอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่นโดยไม่ชอบธรรม อยากจะโกงเขาบ้าง อยากจะลักขโมยเขาบ้าง ยื้อแย่งเขาบ้าง อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เป็นตัวโลภเอากันเบื้องต้นนะ เอากันขั้นพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี ถ้าจิตเราไม่ต้องการทรัพย์สินของบุคคลอื่นใดด้วยการทุจริต คิดอย่างเดียวว่าจะทำมาหากินด้วยความสุจริตให้มันร่ำรวยขึ้น มันร่ำรวยเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ถือเป็นความโลภ ถือเป็นสัมมาอาชีวะ จิตอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น จะถูกตัดไปจากกิเลสของเรา หรือบางครั้งมันอยากได้ มันอยากได้นี้แต่ทิ้งมากกว่า อย่างท่านสุภาพสตรีเดินไปเจอแหวนเพชรตามร้าน มันก็อยากได้แต่ไม่อยากขโมยใช่ไหม อยากได้อยากจะซื้อเขาอย่างนี้ไม่เป็นความโลภ ถ้าหากว่าเผอิญเจ้าของเผลอเมื่อไหร่กูเอาเมื่อนั้น อย่างนี้ไม่เป็นพระโสดาบันแน่ ถ้าพระโสดาบันต้องการราคามันเท่าไหร่ ทำไมจึงจะได้เพชรจำนวนนี้ เราต้องไปทำความขยันหมั่นเพียร หาเงินซื้อให้ได้มา ไม่ใช่ความโลภ เป็นสัมมาอาชีวะ ฟังเข้าใจง่ายนะ มาด้านของความโกรธ การเจริญกรรมฐานต้องสังเกตอาการของจิต อย่าสังเกตสมาธิ สมาธิสังเกตไม่ได้ ความโกรธก็สังเกต พระโสดาบันยังมีความโกรธ แต่ความโกรธของท่านมี ท่านคิดแต่ไม่ลงมือทำ ด่าคนยังด่าเป็น ตีก็ยังตีเป็น แต่ไม่ฆ่าให้ตาย ไม่ตีให้ตายใช่ไหม เป็นการลงโทษ เป็นการสั่งสอน ยังมีสำหรับคนภายนอก แต่ว่าเจตนาในการฆ่าไม่มี นี่ความโกรธเราจะสังเกตได้ว่ามันจะบรรเทาลง เราเคยถูกเขาว่าแบบนี้ เขาด่าแบบนี้เคยโกรธหนัก แต่โกรธเบาลง หรือมิฉะนั้น ความโกรธเท่าเดิมแต่หายเร็วกว่า นี่อาการของพระโสดาบันเป็นอย่างนี้ มาถึงความหลงในร่างกายยังมีอยู่ หลงในทรัพย์สินยังมีอยู่ แต่ก็ไม่หลงเกินไป คือไม่ลืมความตาย ร่างกายก็ยังรักร่างกายอยู่ เพราะร่างกายมันยังเป็นเราเป็นของเรา คิดว่าร่างกายมันต้องตาย ถ้าร่างกายจะพึงตายเมื่อไหร่ ก็คิดว่าตายเมื่อนั้น ก็คิดว่าเมื่อตายเมื่อไหร่ขอไปนิพพานเมื่อนั้น อารมณ์อย่างนี้มี รวมความว่าพระโสดาบันนี่ไม่มีอะไรมาก มากไหม มีห้าเท่านั้นเอง หนึ่ง เคารพพระพุทธเจ้า สอง เคารพพระธรรม สาม เคารพพระอริยสงฆ์ สี่ มีศีลห้าบริสุทธิ์ ห้า จิตต้องเกาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ เวลาภาวนาจะภาวนาว่าอย่างไร ภาวนาตามชอบใจ ภาวนาว่าอย่างไรก็ได้ ให้จิตสบาย ถ้าภาวนาขึ้นต้นตามที่เราต้องการแล้ว จิตเริ่มสบาย ให้ภาวนาต่อว่านิพพานะสุขขัง ขึ้นต้นเสียก่อนนะ เราค่อยภาวนาโทก็ดี นะมะพะทะก็ดี สัมมาอรหังก็ดี ภาวนาขึ้นต้นไปก่อน พอจิตสบายจิตเริ่มเป็นสุข ให้ต่อว่านิพพานะสุขขัง จิตจะรักพระนิพพาน ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนทรงความเป็นพระโสดาบันได้ แล้วถ้าจะตายเมื่อไหร่ก็อาศัยคำว่านิพพานะสุขขัง จิตเรารักพระนิพพานเป็นอารมณ์ วันไหนจะตายถ้าเป็นฆราวาสวันนั้นจะเป็นพระอรหันต์แล้วก็นิพพานวันนั้น ถ้าถึงนิพพานก็จบเรื่องกัน ตอนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งใจสมาทานพระกรรมฐาน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ในการเจริญพระกรรมฐานต้องมีคติที่แน่นอนค่ะ และหลวงพ่อก็ได้บอกไว้ถึงการปฏิบัติให้ได้ถึงพระโสดาบันหรือพระสกิทาคามี ที่เราจะต้องมีคติที่แน่นอนก็คือรักในพระนิพพานนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ปฏิบัติกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเคารพในพระพุทธเจ้า เคารพในพระธรรม เคารพในพระอริยสงฆ์ มีศีลห้าบริสุทธิ์ และที่สำคัญก็คือรักพระนิพพานเป็นอารมณ์นะคะ เรียกง่ายๆว่าต้องมีจิตที่จะรักพระนิพพานอยู่ตลอดเวลา และคำหนึ่งนะคะที่เบลได้จากตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วก็จะพนอนภาวนาหรือใช้คำภาวนาอยู่บ่อยๆ หลวงพ่อก็ให้แนะนำว่าก่อนที่เราจะภาวนาว่านามาพะทะหรือพุทโธหรืออะไรก็ตามเนี่ย ให้เรานะคะภาวนาคำว่านิพพานังสุขขังเสียก่อนนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีจิตที่รักพระนิพพานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ในคลิปต่อไปนะคะ เบลจะนำเอาเรื่องราวสนุกๆในหนังสือรวบรวมคำสอนของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงเนี่ยมาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันอีกอย่างแน่นอนค่ะ โปรดติดตามเบลในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้เบลก็ขอลาก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ